ปั่นจักรยานธรรมดาโลกก็ไม่จำสิครับ ดังนั้นจะปั่นจักรยานแบบธรรมดาไม่ได้ บีม พิมพิชยา กกรัมย์ เลยจัดให้กับจริตสุดเอิ๊กอ๊าก เซ็กซี่ เร่าร้อน ปั่นไปจือปากไปด้วย ธรรมดาที่ไหนล่ะครับ ไม่พูดเยอะไปดูจริตของบีม พิมพิชยา กกรัมย์กันเลยครับ เป็นไงล่ะครับ ชอบไหมล่ะ และนี่คือข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทย หากแอดมินมีข่าวสารใหม่ๆ จะมาเล่าอัปเดตให้ได้รับชมกันนะครับ ไปแล้ว นอนกันครับ